มันไม่ได้ มีแต่มาคนละครึ่งทำไมไอ้สัตว์
เอ้า
มันคนละครึ่งไม่ได้ จะมาคนละครึ่งอีหยัง กูถามแหน่ เอางวดรถให้คนละครึ่งให้มึงอยู่บ่ ธ.ก.ส. คนละครึ่งกับมึงไหม เขาร่วมโครงการกับมึงไหม กูถามหน่อย ตอนนี้นี่ มึงจะมาคนละครึ่งไม่ได้ ตอนนี้กูจะไง่ขี้ส้วมมาแดกแล้ว กูถามแหน่
เดี๋ยวๆ ไง่คืออะไร อธิบายก่อน
ไง่คืองัดไงอีดอก งัดขี้ในส้วมมาแดกไง รัฐบาลอะไรก็ไม่รู้เรื่องรู้ราว พวกมึงน่ะสมควรไปอยู่ธาตุวัดแล้ว
เออ
ออกซะพ่อใหญ่ ข่อยบ่ได้ซังเจ้าดอก ข่อยฮัก เต้ยน่ะเป็นคนที่รักประยุทธ์มากจริงนะ ใครพูดด่าพี่ประยุทธ์นะ เต้ยจะเถียงสู้ตายเลย เต้ยกับเบลลี่รักประยุทธ์มาก รักมาก รักประยุทธ์ ถ้าประยุทธ์ตายเต้ยก็ไม่ไปเผา ไม่ไปเผา แม่นแจกข้าวน้อยหานั่น กูก็บ่เอิ้นชื่อประยุทธ์ เสนียดปากกู เกิดมาขวางโลกคัก บ่รู้เรื่องบ่รู้ราว โอ้ย สีกันใส่วันศีลบ่ ลูกคือเกิดมาหน้าหยาบแท้ <laughs> กูเมื่อยอีหลี เมื่อย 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 มันคำสิเว้ากับคนผู้นี้ เฒ่าซื่อๆ เฒ่าจนซิลิโคนกูพลิก รัฐบาลมันซั่วก็ต้องเว้า อีนี่ก็ซั่วเพราะมันกับนายกนี่ กูว่า
กูเฮ็ดอีหยังอะ
ใส่แว่นนี่กูบ่มัก
เอ้า มันคือไผ มันคือไผ
มักคอมพิว
โอ้ กูถอดแม่มันซะ ถอดละ